สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เรามาเที่ยวป่าชายเลนนะคะ ใน เอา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 
ของไผค่ะ
ของเจ้าและของข่อยอยู่พี่
บ่
กำลัง อันนี้ก็ป่าชายเลนนะคะ สอรฝ ตอนนี้เราถ่ายเราที่กำลังถ่ายคือน้ำมันขึ้นนะคะพี่น้อง น้ำมันขึ้นค่ะ นี่เห็นไหมคะ
อายะ
เออ น้ำขึ้นค่ะ น้ำกำลังขึ้น เอ๊ะ น้ำกำลังจะลง นี่ก็จะแบบ ไปทางนี้ก็จะเป็นทะเลนะคะ ก็จะเป็นเส้นทาง มีถนน แล้วก็เส้นชายทะเล นี่ในเขตของพื้นที่ทหารนะคะ สอรฝ ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็ต้องแลกบัตรนะคะ ถ้าเข้ามาเที่ยวตรงนี้ ต่างชาติห้ามเข้านะคะ เข้าได้แต่คนไทยนะคะ แล้วก็ต้อง ถ้าไม่ใช่ญาติของทหารก็จะมีแลกบัตร อู้ปลาพี่น้อง ปลาปลา อู้ลูกปลาเยอะเลยนั่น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 ตัวมันเล็กๆนั่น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 ตัวเล็ก เมื่อก่อนถ้าน้ำลงมันจะมีปูดำ มีปูดำปูสะแหมนี่ค่ะ นี่น้ำขึ้นก็จะมีศาลาให้ถ่ายรูปนะคะ อันนี้ก็ลึกหน่อยนะคะ เนี่ยถ้ามาช่วงนี้ อันนี้น้ำน้ำกำลังจะไหลลงแล้ว เป็นป่าโกงกาง นี่มากับน้อง นี่ค่ะ ธรรมชาติสวยงาม ก็จะมีทางเดินนะคะ ทางเดินทางโน้น เดินมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะมาถึงก็มีแยกทางนี้มาก็จะมีเสียงนก ถ้าน้ำลงเราจะเห็นปู
นะแต่ว่าอันพ่อมันถ่ายให้มันว่า
อืม
ตายงหะนะให้ติดคลิปคือกันใช่ไหมแม่รู้กันแล้วนะน้องหอมยิ้ม
อืม อืม
<laughs> แล้วก็ไงสต่อขนาดว่ายิ้มใส่กล้อง
เออ คน มันเป็นคนมันไม่ใช่หมา
อ้าวมันเป็นคนแล้ว มันเป็นคนแล้ว
เลี้ยงเหมือนเลี้ยงคนแล้วไม่ใช่หมา นี่ค่ะป่า ป่าชายเลนก็จะมีปลานะคะ มีปลาต่างๆ เป็นปลาแล้วก็จะมีปู อุ้ยอันนี้จะไม่เป็นฟองๆนี่แสดงว่าปูอยู่ในนั้นแน่เลย เนี่ยแสดงว่าปูเข้าไปอยู่ในนั้น
ค่ะ นั่งเปิดค่ะ
นี่ค่ะ น้ำกำลังจะลง บรรยากาศร่มรื่นค่ะตรงเนี้ยร่มรื่นต้นไม้เยอะ ป่าต้นสะแหมต้นเอ่ออันนี้อะไรนะต้นตะบูนขาว อ๋อต้นตะบูนขาวจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พอดีว่างก็เลยมาเที่ยว ชอบค่ะ ชอบป่าแบบเนี้ย มาถ่ายรูปมา ถ่ายรูป นั่งชิลๆเล่นสบาย อุ้ยมีปูพี่น้องเอ้ยนั่นนั่นรูปูนั่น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  นั่นนั่นเห็นรูปูไหมคะนั่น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  มีปูนะคะน่ะ ปูเขาจะอยู่ในรู อันนี้ถ้าเกิดน้ำลดแล้วเขาก็จะไต่ขึ้นมาอันนี้น้ำน้ำยังขึ้นอยู่ เขาก็เลยยังอยู่ใน อยู่ในรูของเขาอยู่ในบ้านของเขา นี่ค่ะศาลา ศาลาพักใจ <coughs> ค่ะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะ เวลาไปเที่ยวไหนก็จะรีวิวให้ดู แล้วจะเอามาลงให้ ชมนะคะ เมืองไทยก็ตอนนี้เริ่มเปิด เริ่มเปิดสถานที่ท่องเที่ยวเริ่มเปิดแล้วเมื่อก่อนเขาปิดนะคะ ตรงเนี้ยเขาจะปิดเขาจะห้ามเข้า ตอนนี้เขาให้เข้าได้แล้ว